มาอีกหนึ่งคันแล้วครับโดนป้ายยาครับ รอดูเนินนี้ครับเนินนี้ครับ เนินนี้จะเป็นไง เนินนี้เนินนี้ โอ้โห โดนป้ายยาอีกหนึ่งคันครับ นี่เนินลูกนาดเนินลูกนาดไปแล้วไปแล้วเอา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 แล้ว พอดีหัวครับพอดีหัว นี่ครับใครมาเลยครับมีรถเทสครับ มีรถเทสเลย นี่ ผ่อนคลายผ่อนคลายมาเลยมาเลย เป็นไงทีดไอทีดเป็นไง อ๋อเตลิดเตลิดเอาวับ <laughs> ใจหายแวบ เอาละเอาละเอาละ เอาละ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 ไปแล้วไปแล้ว เอาไอ้หนุ่มพนักงานไอ้หนุ่มโรงงานไป ขึ้นเนินปาด ไป โอ้โหไอ้หนุ่มโรงงานสุดยอด ไอ้แข็งแรงดีนี่ ไอ้
เมื่อย
เอาตกหลุมนะเอ้ยจับตกหลุม โอ้ก็เท่พอแล้วต้องบอกเหนื่อย ยกล้อโชว์ด้วย โว้หลุดต่ำกันด้วย เป็นไงทีด ไอ้เป็นไงหูขึ้นงอกินดูอะไรไอ้หนุ่มพนักงาน นี่ครับรถไว้ให้ลูกค้าเทสอย่างดี นี่ครับโอ้ พอได้เหงื่อครับพอได้เหงื่อ รถไฟยาครับ นี่ เป็นไงครับชิวไหมชิว
ใครว่าไม่เหนื่อยวะ
ชิวไหมชิวไหม
โอ้เหนื่อย
เดี๋ยวยกล้อโชยแล้วครับยกล้อโชยแล้ว หล่อเฟี้ยวเลี้ยวฟอเลยครับพ่อหนุ่มรูปงาม